อาจารย์ยิ่งศักดิ์จงเลิศเจษฎาวงศ์กูรูอาหารที่มีสไตล์การทำอาหารที่จัดจ้าน มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวไม่เหมือนใคร และไม่มีใครเหมือนทั้งฝีมือและฝีปาก ป้าสมนึกกัญญาเงิน แม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวตาบอด กับการเลี้ยงชีพด้วยการเป็นแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวมากว่า ยี่สิบ ปี สู้ดิ้นรนมาจนถึงทุกวันนี้ได้ เพราะมีความขยันและไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาครับ Blind Date วันนี้จะขอพาคุณผู้ชมออกไปเปิดใจ ค้นหาความสุขที่จะพาไปลิ้มลองของอร่อย ด้วยคนปรุงที่มาจากหัวใจ และเรียนรู้ประสบการณ์ดีๆ ไปพร้อมกันของสองคนนี้ครับ
ทำไมถึงชอบทำอาหารหรอ เพราะเป็นอาชีพเดียวที่ทำแล้วรู้สึกว่าตัวเองมีความสุข แล้วมันก็ใช่ตัวเราทำกับข้าวก็จะเลือกทำกับข้าว ซึ่งเป็นที่เขาเรียกว่ากับข้าวร่วมสมัย แต่ไม่ได้หมายความเป็นคนแอนตี้อาหารแบบอนุรักษ์นิยม แล้วก็รู้จักวิธีที่จะเอาของเดิมที่ดีอยู่แล้วเนี่ยมาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงความสุขของอาจารย์ยิ่งศักดิ์คือการได้เข้าครัวได้ทำอาหารครับ
และวันนี้ประสบการณ์ของอาจารย์ก็กำลังจะเดินทางไปจังหวัดลพบุรีครับ เพื่อไปพบกับคุณป้าคนพิเศษวันนี้ครับ และเมื่อมาถึงทั้งที อาจารย์ก็ไม่รอช้า ขอลองชิมฝีมือคุณป้าสมนึกสักหน่อย
โอ๊ยตายแล้ว หิวอะไรจะขนาดนี้ว่ามีร้านก๋วยเตี๋ยวพอดีเลยหิวจะใกล้ตายแล้วเนี่ยป้า
ค่ะ
ขายก๋วยเตี๋ยวอะไรบ้างจ๊ะป้า
มีหมูมีเนื้อมีลูกชิ้นค่ะ
ฉันหิวมากเลยขอก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กเนื้อนะถั่วงอกไม่ใส่นะคะ โทษนะคะ
นั้น
เอ่อ ใช่ป้าสมนึกหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
ป้าสมนึก
นี่แหละป้าสมนึก
นี่อาจารย์ยิ่งศักดิ์
นะคะ
อ๋อเขาบอกป้าขายก๋วยเตี๋ยวประทานโทษแล้วก็มองไม่เห็นเลยเหรอคะ
โอ้ ไม่เห็นเลยสักนิดนึง
อ๋อเหรอ
ป้าใส่แต่หูฟังเอาป้าไม่เคยเห็นค่ะ
เหรอแล้วนี่ขายก๋วยเตี๋ยวมากี่ปีแล้วนะเนี่ย
ป้านึกขายมาเกือบยี่สิบปีแล้วค่ะ
จะยี่สิบปี
อาจารย์ครับ ยี่สิบ ปีที่ว่าของคุณป้าเนี่ย แกเนี่ยลงมือทำทุกอย่างเองด้วยนะครับ ทั้งปรุง ทั้งทำเสิร์ฟ บอกได้เลยว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับ
คุณพระคุณเจ้าก๋วยเตี๋ยวอร่อยอ่ะ ตายตายน้ำแกงหอมมาก
ใช่ไหมคะ
ขอโทษนะคะซดดังไปนิดนึง อือหือ อร่อยอร่อยไม่น่าเชื่อเลยตามองไม่เห็นทำก๋วยเตี๋ยวได้อย่างนี้น่าอิจฉานะคะเก่งอย่างเงี้ยก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวเนื้อแล้วก็หมูแดงทำเองทุกอย่างทั้งหมูแดงอะไรก็ทำเองหมด
ทำทำเอง ทำเองหมด
ป้าสมนึกแล้วทำไมเราถึงต้องมายึดอาชีพขายก๋วยเตี๋ยวล่ะ
อ๋อแม่บอกไว้สอนไว้เมื่อก่อนนี้เพื่อได้เลี้ยงชีพตัวเองอะ
มีอาชีพเลี้ยงตัวเองเนาะคนเห็นก็เป็นกำลังใจ
ชอบเลย แต่นึกไม่เคยไปพึ่งใครเลยเป็นกระทำของมันเองกระทั่งทุกวันปัจจุบันนี้เลยขอทำทุก
แม้จะอยู่ตัวคนเดียวนะก็ดูแกก็มีความสุข แล้วแกก็ทำอะไรได้ทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวของแกเอง ก็เอาเป็นว่าถึงแม้จะไม่มีใครอยู่ด้วยก็ไม่ต้องง้อใครและชีวิตความเป็นอยู่ในแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยป้าสมนึกทำอะไรบ้างอะ
ตอนนี้ก็ทำแต่ก๋วยเตี๋ยวทำกับข้าวให้น้อง
ตื่นกี่โมงอะ
ตื่นตีห้า แล้วพอดีคนซื้อของมาถามว่าเอาอะไรเป็นก็สั่งของเขา
อ๋อ สั่งเส้นเล็ก
นั่นแหละ
โลหนึ่งเส้นใหญ่โลหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อะไร ค่ะค่ะ ค่ะก็สั่งเขาอย่างนี้เนี่ย
อ่า โอ้ยธุระ
ไม่ไม่เป็นไรเรียกเลย แล้วเขาก็เอาของมาส่งแล้วป้าก็ทำตั้งน้ำรอเขา
น้ำซุปน้ำลวกก๋วยเตี๋ยว
ค่ะ
เก็บเก็บล้างล้างหั่นหั่น
ค่ะแล้วก็ทำไปเรื่อยไปจนกระทั่ง สองโมงสามโมงเช้าเงี้ยมีลูกค้ามาสั่ง
อ๋อก็เริ่มจะขายไปเรื่อยๆ
แต่เนี่ยเริ่มขายไปเรื่อยๆเรื่อยๆไปเลยทีละชามสองชาม
ขายดีตอนเที่ยงหยิบมือเป็นระวิง
ค่ะ
แล้วตกเย็นก็เก็บล้างปิดร้านกี่โมงล่ะ
สี่สี่โมงเย็นนี่มันเริ่มเก็บเนี่ย
เห็นคุณป้าทำได้คล่องแคล่วแบบนี้ เชื่อหรือไม่ครับว่าเป็นเวลากว่า ยี่สิบ ปีแล้วนะครับ ที่ป้าสมนึกแกอาศัยเพียงน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง มุมานะหมั่นเพียรด้วยลำแข้ง ขายก๋วยเตี๋ยวแบบนี้ทุกวันตั้งแต่เช้ายันค่ำเลยนะครับ
แล้วขายทุกวันไหมคะเสาร์อาทิตย์หยุดหรือเปล่า
ไม่หยุดทำทุกวันเลย
โอ้ตายดูสิตาบอดทำงานเจ็ดวันไม่มีวันหยุดตื่นตีห้าแล้วนอนเข้าไปอีกกี่โมงทุ่มสองทุ่ม
ไม่ได้หยุดค่ะ สองบางทีก็สาม
สามทุ่มถึงจะนอนโอ้ยทำงานหนักกว่าคนตาดีอีกอะ
คือป้า ป้าก็เปิด ป้าเปิด
แล้ววันวันหนึ่งเนี่ยเคยถูกไฟลวกเคยถูกมีดบาดเคยเดินชนคาน
ทำหาเลย ปนิกโดนไฟไหม้
ฮะถูกไฟไหม้ไหม้ที่ไหนคะ
ค่ะ ไม่ไม่ผ้าถุงปนิกเนี่ยนี่ไงไม่ค่ะตอนนี้ปนิกก็ยังไม่ค่อยหายดีเลยค่ะ
เหรอ ไฟอะไรมันมาไหม้อ่ะ
วันนั้นแก๊สหมด
อ่า
แก๊สหมดแล้วป้าก็จะใช้เตาถ่านนะ
อุ้ยตายแม่เจ้าแก๊สหมดก็จะจุดเตาถ่านเองดีมันไม่ดีมันไม่จุดไปทั้งเพิงนี้ล่ะอ๋อ
ทำกับข้าวอ่ะ จุดได้ ไม่ผ้าถุงป้านึกก็ดิป้านึกก็ดิ้นดิ้นนั่นใหญ่มันก็ลุกเนาะปัด
อ๋อเขาเอาน้ำมาสาด
ดีนะพักเนี่ยป้านึกใส่เสื้อหนาตอนนั้นมันอากาศหนาวด้วยไง อากาศหนาวเลยลมก็พัดด้วยตื่นเช้ามาทำกับข้าวอ่ะ
อ๋อ แล้วทำไงไปหาหมอหรือเปล่าไฟลวกนั่นน่ะ
เสร็จแล้ว ไปไปนอนโรงพยาบาลอยู่สามเดือนไปนอนอยู่คนเดียวด้วยไปอยู่คนเดียว
สามเดือนเลยเหรอ แต่ลูกค้าแถวนี้เขาก็รู้หมดแล้วว่า
ค่ะเขารู้
ว่าป้าเป็นคนขายก๋วยเตี๋ยวที่ตามองไม่เห็นแล้วเราจะจำลูกค้าได้ไหมเนี่ย
ได้คนที่เคยสนิทกันเนี่ยจะจำได้เลยว่าใครมา แต่ต้องเสียงส่งเสียงนะ ก็เสียสี่ถุงจ้ะ
ครับก๋วยเตี๋ยวสี่ถุง
อ่ะให้ยาย นี่อีก เอานี่อีก
เดี๋ยวอะไร
เหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิม ได้เลย ถ้ารถเครื่องอันไหน ที่เขาขับมาเคยมานะพันก็จะจำได้ว่าเป็นคนคนนั้น
ฮะ
จำได้
ขี่มอไซค์มาจอดจำได้เลยว่าใครเหรอ
นั่นแหละ ค่ะ
เสียงมอไซค์มันไม่เหมือนกันเหรอ
ไม่เหมือน
เหรอ
มันมันจะไม่เหมือนค่ะมันจะไม่เหมือนหรอก
ป้าทุกวันนี้ป้ามีความสุขอยู่กับอะไรอ่ะ
ป้าจะมีความสุขอยู่กับ ลูกค้าเพื่อนคนที่เขาคุยกันดีถูกใจกันดีอ่ะ
อืม
จะมีความสุข ใส่แห้งให้กินแห้ง
เอาเป็นว่าก็ได้เพื่อนๆที่ก็แวะเวียนมากินก๋วยเตี๋ยวมาเป็นลูกค้า
นั่นแหละ ค่ะ ถ้าเป็นลูกค้า
นอกจากจะเอาเงินมาให้ก็ยังทำให้เรามีความสุข
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
เออก็ไม่เดือดร้อนอะไรเลย
พี่เนิร์ด ก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่ง
โอ้ยป้าลูกค้ามาไปไปขายก่อนป้า
เตี๋ยว ค่ะค่ะค่ะ
เดี๋ยวเราคุยกันใหม่ดูจากที่นั่งคุยกับเขาแล้วนะเขาอยู่ด้วยความสุขและอยู่ด้วยใจรักจริงๆหน้าตาแกก็เป็นหน้าตาแบบคนใจดีอ่ะหน้าแกไม่วีนอ่ะพอพูดคุยกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆแกรักลูกค้ารักการบริการจิตใจแกก็มีแต่ให้ป้าสมนึก พี่เขาสั่งก๋วยเตี๋ยวอะไรอ่ะ
เตี๋ยวอะไรคะ
เส้นเล็กลูกชิ้นหมูสับ
ค่ะ
เส้นเล็กลูกชิ้นหมูสับ
ลูกชิ้นหมูนะคะ
ลูกชิ้นหมูด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าโอเคค่ะเอาทำให้เขาเลย อ๋อรู้เลยว่าเส้นเล็กอยู่ตรงโน้นนับไปใช่ไหมหนึ่งสองสามแล้วก็เอามือจับดูก็รู้
ไม่ไม่ไม่นับ ไม่ได้นับเลยค่ะ
อ๋อรู้เลยว่าอยู่ตรงนี้
เพราะว่าจัดเองแล้วจะรู้แล้วว่าเส้นหมี่เส้นเล็กเส้นใหญ่
อ๋อเส้นใหญ่อ๋อ
มีเหลือง
ค่ะ
จะเข้าใจ
อ่าใส่ถั่วงอก อ๋อนี่หมูก็ยังดิบๆอยู่เลยนะหมูบด
นะคะ อันนี้
อ๋อเอาใส่กระชอนลวก
ครับ อ่าแล้วก็ลวก
อ๋อ เอาแค่พอสุกๆหน่อยๆมันก็อร่อยแล้วนะหมูนะ อุ้ยตายรู้ด้วยนะเส้นนิ่มแล้วแล้วก็ถั่วงอกสุก เดี๋ยวเราจะสลับที่นะ
เอ่ออาจารย์ครับ คุณป้าสมนึกเนี่ยเขาเป็นคนตาบอดนะครับ ไปขยับของเขาแบบนั้นเนี่ย เดี๋ยวป้าแกก็งง หาไม่เจอหรอกครับ
ถั่วลิสงบดค่ะ
ใส่ถั่วลิสง
เอาใส่ถั่วด้วยเข้าไปใส่ถั่วค่ะ ป้าค่ะพริกไทยด้วยค่ะ
อยู่ตรงนี้ป้าคำเอาป้าก็รู้แล้วไง
อ๋อใช้คำเอา
ดูเหมือนว่าการแกล้งของอาจารย์จะไม่เป็นผลนะครับ คุณป้าเขาหยิบจับหาเจอจนได้ละครับ
สัมผัสดู
ย้ายที่ก็รู้ใช่ไหมคะ
ค่ะมาสัมผัสดูก็รู้ไงว่าอันนี้อันนี้เป็นอันนี้อะไรเป็นอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
สลับมันป้าก็จะถูกอะไร
ค่ะ
อะไรฮะ
ป้าคะเขาขอเพิ่มเนื้อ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 หน่อยค่ะ
เนี่ยเหรอ
พาเนื้อเนื้อตุ๋นนะคะ ป้าไม่ได้สลับค่ะแต่ฉันยังถืออยู่นี่เลยโถขอโทษนะฉันไม่ได้แกล้งแต่อยากรู้ว่าป้าเออเรียนรู้วิธีการยังไงแสดงว่าต้องวางตรงไหนก็ต้องอยู่ตรงนั้น
ไว้จ้าจ้าจ้าไม่เป็นไร ค่ะค่ะ ค่ะต้องวางไว้
ป้าถามอะไรหน่อยสิเดี๋ยวนี้ร้านก๋วยเตี๋ยวนะเขาก็มีขายกันเต็มไปหมดเลย ป้ามีเทคนิคอะไรบ้างที่จะทำให้คนเขาติดใจในร้านก๋วยเตี๋ยวของเราน่ะ
ป้าบริการเขา น้ำแข็งอะไรป้าก็บริการฟรี ถ้าเขาจะขออะไรเพิ่มเติมป้าก็ให้ ป้าอยากให้เขากินให้อร่อยให้เขาอิ่มอะไม่ไม่ไม่ต้องมาสงสารป้าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
<laughs> ป้าอยากอย่างนั้นเนี่ยแล้วป้าก็อยากงั้นจริงๆด้วยแหละใจจะตอนนี้ก็แบบนั้นแหละ
หมายความว่าป้าสมนึกก็อยากจะแบบทำทุกอย่างให้เป็นที่ถูกใจลูกค้า
ทุกวันเลย บริการ ค่ะบริการให้เขา
ให้เขาให้เขาติดใจในรสชาติและบริการ
นั่นแหละทำค่ะ
จะว่าไปแล้วอาชีพการบริการทำอาหาร สิ่งที่สำคัญก็คือการมอบหัวใจยินดีบริการให้กับลูกค้า ซึ่งคุณป้าสมนึกก็สะท้อนการเป็นแม่ค้ามืออาชีพ ที่ยินดีมอบความสุขให้อิ่มท้องแก่ลูกค้า โดยไม่มีอิดออดแม้แต่น้อยครับ
ก็ผมกินอยู่นี่มาตั้งแต่เด็กครับ อร่อยครับ
คนตาดีๆยังไม่อร่อยขนาดนี้เลยนะอ้าวนี่ไม่ได้ชมแกนะพูดถึงว่า
แกก็สู้ชีวิตดีครับ
อุดหนุนถือว่าช่วยยายแกไปด้วยครับ ดีใจกับยายแกด้วยถือว่าแกไม่ท้อ
ถึงว่าตาบอดเขาก็ยังเลี้ยงอาชีพเขาได้ค่ะเลี้ยงตัวเขาได้
การที่ป้าสมนึกเนี่ยทำอะไรก็ทำแบบดีที่สุดอร่อยที่สุดให้มากที่สุดบริการสุดชีวิตโดยไม่คิดถึงกำไรนะจริงๆแล้วป้าสมนึกแกเป็นคนคิดบวกแล้วก็บวกมากจนเกินอาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็เป็นห่วงไม่อยากเห็นป้าสมนึกเนี่ยผิดหวังแล้วก็ท้อแท้กับสิ่งที่ได้รับตอบกลับมาอย่างไม่ถูกอกถูกใจสำหรับอนาคตไม่อยากเห็นแกท้อนะถึงแม้แกจะทำอะไรดีดีมากขนาดนี้
และด้วยความตั้งใจของอาจารย์ยิ่งศักดิ์วันนี้อาจารย์ยิ่งศักดิ์จะได้แนะนำสูตรก๋วยเตี๋ยวรสชาติใหม่ให้กับคุณป้าสมนึกไว้ใช้ค้าขายอีกด้วยนะครับ
ทำให้เสร็จแล้วป้าจะเอาไปขายหรือเปล่าป้าจะขายไหม
ขายค่ะขาย
ขายจริงนะ
ค่ะขายสิป้าต้องขายค่ะ
แล้วป้าสมนึกต้องบอกเขานะบอกว่าก๋วยเตี๋ยวสมนึก
ค่ะ
สูตรน้องยิ่งศักดิ์
ค่ะค่ะค่ะ
เดี๋ยวติดป้ายติดรูปเลยว่าเนี่ยสูตรนี้ยิ่งศักดิ์เป็นคนมาทำกับป้าสมนึก
จ้าจ้าจ้าทำป้าเอา
งั้นฉันคงต้องลองแล้วล่ะจะกินลงหรือเปล่าก็นะ
และตอนนี้สูตรก๋วยเตี๋ยวชามเด็ดของอาจารย์ให้ป้าสมนึกก็เริ่มขึ้นแล้วล่ะครับ ต้องมาตามดูกันว่ารสชาติจะเป็นยังไง และก่อนจะเริ่มปรุงเมนูสูตรใหม่ได้นั้น ก็ต้องหาวัตถุดิบสำคัญกันก่อนนะครับ งานนี้อาจารย์ยิ่งศักดิ์ของเราก็ออกไปหาร้านใกล้เรือนเคียง หยิบยืมมาลองใช้ทำอาหาร ว่าแต่จะเป็นการทำเมนูอะไรนั้น ต้องตามไปดูกันแล้วล่ะครับ
ป้าป้ามาช่วยฉันหน่อยเร็วๆฉันจะออกเมนูใหม่ให้ป้าสมนึกป้ามาดูในถ้วยนี้นะฉันจะมีมะเขือเทศ ผักชีฝรั่ง
ผักชีฝรั่ง
แล้วก็สะระแหน่อ่ะป้าลองดมๆซิ
อืม
อันนี้มันคือเครื่องที่เราใส่ทำน้ำตกทำลาบนะ
ค่ะ
ทีนี้ฉันจะทำก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ลาบ โอเคไหมลองไหม
ค่ะค่ะทดลองทดลอง
ลองดูอ่ะหยิบก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่มาลวกเร็ว
ค่ะ
ป้าปกติขายก๋วยเตี๋ยวชามเท่าไหร่
ยี่สิบห้าบาท
ไม่ได้นะถ้าสั่งสูตรนี้ต้องสามสิบนะอ่าสามสิบมารู้กัน ใส่กระเทียมเจียวลงไปหน่อยนึงกระเทียมเจียวใส่ลงไปในชามก๋วยเตี๋ยวเนี่ย เอาป้าใส่น้ำปลานิดนึงอย่าเยอะนะเหมือนใส่ซีอิ๊วอ่ะ
จับคิ้ว
อ่าป้าใส่พริกป่นใส่พริกป่นนี่
น้อย
โอเคเอาข้าวคั่วถัดมาหน่อยเป็นข้าวคั่วใส่เท่ากัน คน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 แล้วเหวียงเหวียงเลยเหวียงเหวียงเอานะเหวียงเหวียงนั่นนะเข้าท่าอืมเก่งจังเลยอาบีบมะนาวมะนาวนี่เสี้ยวหนึ่งใส่ลงไป
ดูทั้งสองกำลังช่วยกันปรุงแต่งเมนูแปลกใหม่แล้ว ชักอยากจะลองชมและลองชิมก่อนแล้วครับว่ารสชาติหน้าตานั้นจะน่าทานขนาดไหน
อุ้ยแต่สีสันน่ากินจังเลยอ่ะ ป้าดมสิ
อ๋อ
ดมก่อนดมกลิ่นหอมไหม
อืม อ๋อ
หอมนะ
ทำได้ทำได้ทำได้แล้ว
ทำได้ใช่ไหม นี่นี่แล้วเอาหมูลวกหมูลวกหมูลวกใส่หน่อยนึงหมูลวกใส่หน่อยนึง
<laughs> อ๋อทำได้แล้วทำได้แล้ว เออเข้าใจนะ
เข้าใจแล้วนะเอ
<laughs> พอนึกบอกว่านี่เข้าใจอ๋อทำ
อ เดี๋ยวเอาหมูลวกใส่หน่อยนึงจะอร่อยใช่ไหม เอาล่ะ เอาหมูใส่ใส่ชามเลยโอเค เสร็จแล้วก็ที่มะนาวหนึ่งแว่นหยิบมะนาวแว่นวางข้างชาม ไหนป้ายืนถือซิ นี่ ไหนพูดหน่อย ก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ลาบหมูสับไหนพูดซิ
ก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ลาบหมูสับค่ะ
สูตรของป้าสมนึก
สูตรของป้าสมนึก
กับอาจารย์ยิ่งศักดิ์
กับอาจารย์ยิ่งศักดิ์ค่ะ
มาชิมที่ร้านป้าสมนึกแห่งเดียวในประเทศไทยนะ
มากินที่ร้านสมนึกแห่งเดียวในประเทศไทยนี้นะคะน่าจะอร่อยดีค่ะ
อาจารย์ อาจารย์ยิ่งศักดิ์รับรองอร่อยมากมาก
อร่อยค่ะ
ว่าแต่ก๋วยเตี๋ยวสูตรพิเศษครั้งนี้รสชาติจะเป็นอย่างไรครับ
ป้าชิมเลยฝีมือตัวเอง
อร่อยมากค่ะอืม
เป็นไง จริงหรือเปล่าแหม
อืม
ชมให้คนอื่นมากินจะได้ขายดีนะสิ
อร่อยอร่อยค่ะอร่อย
ชอบใช่ไหม
ทำแบบนี้ค่ะ
มันเป็นแบบไทยๆหน่อยนะ
อืม
และข้าวคั่วพริกป่นมันก็ไม่ใช่เรื่องยุ่งยากแล้วเราก็มีหมูบดธรรมดา
อืม ไม่ไม่ยาก ถ้าคนกินก็ต้องจะเยอะ
ป้าทำมาตลอดเวลาเนี่ยป้าเคยมีอุปสรรค ในชีวิตไหม
ตอนป้าไม่มีตังค์ไง
โอ้โห
เราจะทำยังไงเราไม่ไม่มี
แล้วไม่มีตังค์แล้วทำไงไปยืมใครเขาล่ะ
ก็ไม่ยืม
ไม่ยืม
ค่ะ ไม่ยืมหรอกตอนนี้ก็
ทำยังไงมันถึงจะผ่านไปได้ล่ะอดทน
มาต่อสู้อยู่สิต่อสู้อยู่ได้ค่ะ
ต่อสู้ แล้วในเวลาที่เรา
ไม่
ไม่มีใครพึ่งเลย
ไม่ค่ะไม่มี
ท้อแท้นี่เราคิดถึงอะไรบ้างไหม ที่เป็นกำลังใจให้กับตัวเราอะ
ก็คิดถึง ก็นึกคิดถึงลูกค้า
คิดถึงลูกค้า
ค่ะคิดถึงลูกค้าทำไงนะทำให้เขาอร่อยอร่อยนะเขาจะได้มา
คิดอย่างเดียวจะทำก๋วยเตี๋ยวยังไงให้อร่อย
นั่นแหละคิดอยู่อย่างเดียวจริงเลยแหละ
อ๋อ
ให้มันอร่อยอร่อยแล้วเขาจะได้
มีกินไม่มีกินก็ยังไม่ท้อเท่ากับว่าจะทำยังไงให้ลูกค้าถูกใจ
ไม่หรอก
จากที่ได้รับฟังคำของคุณป้าสมนึกนะครับ สิ่งที่คุณป้าใส่ใจมากที่สุดก็คือ การทำก๋วยเตี๋ยวให้รสชาติถูกปาก อร่อยลิ้นแก่ลูกค้าทุกคนครับ เห็นแบบนี้แล้วพ่อค้าแม่ขายบ้านเรา หากยึดเอาใจใส่ในตัวลูกค้าให้มากขึ้น ความสุขที่ก่อเกิดจากการให้และรับบริการ ก็จะเป็นสุขและอิ่มทั้งใจและกายไม่น้อยเลยนะครับ และเมนูพิเศษที่คุณป้าได้รับ ก็กำลังจะส่งต่อไปที่ปากลงถึงท้องของพี่น้องชาวบ้านแล้วล่ะครับ
หอมข้าวคั่วไหม ไม่เติมเลยเหรอ ตายขนาดทำเล่นๆนะยังไม่ต้องเติมอะไรเลยนะป้าสมนึกนะ เราก็อายุปาเข้าไปหกสิบแล้วใช่ไหม
ค่ะ
เกิดวันหนึ่งขายก๋วยเตี๋ยวไม่ได้ไม่มีปัญญาหาเงินเลี้ยงชีพ วางแผนไว้หรือเปล่าว่าจะพึ่งพาใครยังไงอ่ะ
จะต่อสู้จนทำจน ไม่ไหวนั่นแหละ
เหรอ
ก็จะทำไปจ้าเพราะว่าเป็นได้อาชีพนี้อาชีพเดียวไง
ขายก๋วยเตี๋ยวไปเรื่อยๆตนพึ่งตนเอง
ขายก๋วยเตี๋ยวไปเรื่อยๆค่ะ
เหรอ
ต้องทำเองค่ะ
แล้วก็มีความสุข
นั่นแหละแล้ว
ไม่ท้อแท
ไม่ท้อเลยไม่ท้อเลย
้ ไม่น้อยเนื้อต่ำใจในโชควาสนา
ภูมิใจที่เราได้เกิดมาเป็นมีชีวิตเหมือนเขาไง
อืมถึงตาจะไม่เห็น
แต่ว่า ไม่เห็นอาศัยหูได้ยิน
อืม อืมอาจารย์ก็เป็นกำลังใจนะให้ป้าสมนึกเนี่ยสุขภาพแข็งแรง
<laughs> ค่ะ อ๋อดีค่ะเหมือนกันเช่นเดียวกันค่ะ
แล้วมือสองมือเนี่ยไหนขอจับมือหน่อยซิเนี่ยมือสองมือเนี่ยขอให้มีมนนะ
ค่ะ
ทำก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วเนี่ยคนกินเสร็จแล้วอร่อยทุกๆคนเข้าปากคำแรกเขาก็โงหัวไม่ขึ้นหลงไหลหลงไหลหลงไหลนำมาซึ่งทรัพย์สินเงินทองให้ป้านึกสุขภาพแข็งแรงนะ
ค่ะ ค่ะค่ะเออ ค่ะ
ค่ะป้านึกหอมแก้มทีได้ไหม
สาธุ ได้ค่ะ
โอ้
อืม
มันเป็นสิ่งที่น่ามหัศจรรย์นะเนี่ยคนตาบอดนะไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นภาระคนทั่วไปทั้งหมดและเป็นภาระสังคมนะถ้าหากว่าเราสามารถหยิบยื่นสิ่งที่เขาต้องการได้และให้โอกาสเขาแล้วก็อยู่เป็นเพื่อนเขาจนกระทั่งเขายืนได้ด้วยลำแข้งของตัวเองเราจะรู้ว่าเขาก็เป็นคนที่ทำประโยชน์ให้กับสังคมได้นะคุณ
ต้องบอกว่าน่าทึ่งทีเดียวครับกับการประกอบอาชีพของคุณป้าที่ถึงแม้ว่าจะตาบอดก็ยังสู้มานะด้วยพลังใจทำทุกอย่างด้วยตัวเองและที่สำคัญนะครับคุณป้าก็มีความสุขกับอาชีพที่ตัวเองทำด้วยล่ะครับ
ความสุขของป้าก็คือขายของนี่แหละสนุกสนานกับเก็บที่ความสุขของป้าเราสนุกดี ชอบ
แล้วก็อยากจะให้คนที่ดูรายการนี้ทุกๆคนเข้าใจนะครับว่าคนตาบอดมีการดำรงชีวิตอย่างไรคนตาบอดเป็นคนดีของสังคมได้คนตาบอดเขาดูแลตัวเองเป็นแล้วที่สำคัญที่สุดคนตาบอดสามารถอยู่ร่วมกับคนดีๆอย่างเราได้อย่างป้าสมนึก
สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจจะไปอุดหนุนก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆที่ร้านของป้าสมนึกนั้นก็เดินทางไปชิมกันได้ที่จังหวัดลพบุรีครับอยู่ในเขตอำเภอเมืองตำบลโคกตูมนะครับสังเกตร้านป้าสมนึกง่ายๆจะอยู่ข้างๆติดกับวัดปราสาทนิมิตรนั่นเองครับ หากจะพูดถึงหน่วยงานที่ช่วยเหลือคนตาบอดแล้วถือว่าปัจจุบันก็มีองค์กรและหน่วยงานจำนวนมากครับให้การช่วยเหลือและสนับสนุนรวมไปถึงสหกรณ์บริการคนตาบอดแห่งประเทศไทยก็เช่นเดียวกันครับโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยเหลือสมาชิกให้มีความมั่นคงในด้านการประกอบอาชีพส่งเสริมการพัฒนาด้านการศึกษาและการอยู่ร่วมกันในสังคมรวมถึงงานสวัสดิการหรือสงเคราะห์แก่สมาชิกและครอบครัวด้วยเช่นกันครับถือเป็นอีกองค์กรสำคัญที่ทำให้คุณภาพชีวิตของคนตาบอดเป็นสุขมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองครับ